พี่เทพบุตรบอกว่าเวลาเอาไปขายเนี่ยทำไมคนรับซื้อต้องถามว่าเอาเท่าไหร่แทนที่คนซื้อจะบอกเอง
พี่พี่อะไรพี่เทพบุตรเหรอ
พี่เทพบุตรค่ะ
พี่เทพบุตร พี่เทพบุตรผมผมถามพี่เทพว่า เอ่อเวลาที่เราเวลาที่เราจะขายของอะไรหนึ่งอย่างอ่ะ ผมถามพี่ พี่เนี่ยเคยเคยขายอะไรบ้างผมถามพี่ นึกออกไหม คนขายเนี่ยต้องเป็นคนตั้งราคาไหม มีกี่อย่างที่คนซื้อตั้งราคาให้คนขาย
อืม
อ้าวผมถามพี่
ใช่
ประเด็นแรกนะ เราไม่รู้เลยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ ราคาในใจเท่าไหร่ มันไม่เหมือนกับทองคำนะเห็นไหมทองคำปุ๊บมาปุ๊บผมก็ตีราคาให้
ใช่
ยกเว้นแต่พระที่เขาเล่นกันที่เป็นทองคำ นึกออกไหมมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแล้วที่สำคัญเราต้องพูดคุยกันให้ทั้งสองคน โอเค
ใช่
นึกออกไหมมันไม่ได้เป็นเหมือนกับทอฟฟี่หนึ่งเม็ดนะ นึกออกไหมสามเม็ด ห้าบาทสิบบาทก็เอาตังใส่เก๊ะไว้ ติดป้ายไว้แล้วก็เอาเงินหยอดกระปุกไว้
ใช่
มันไม่ใช่นะมันเป็นมันเป็น สิ่งที่ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมันต้องคุยตกลงกัน อันนี้มันถึงจะบรรลุเป้าหมาย นึกออกไหม พี่ผมถามว่า ลูกค้าบางคนบอก พระสมเด็จองค์หนึ่งพี่ผมเอายี่สิบล้านบางคนบอกพี่ ผมเอาสิบห้าล้านก็พอ
อืม
คนทุกคนมีไม่เหมือนกัน นึกออกไหมคือ สิทธิ์ขาดอยู่ที่คนขาย สิทธิ์ขาดในตัวผมคือผมกำเงิน
อืม
ถ้าผมพอใจซื้อผมก็เช่าลูกค้าพอใจขายก็ขาย สองคนบรรลุเป้าหมายกัน
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
อืมไปตีพระสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้าพระบางคนพี่รู้ไหมว่าเขาว่า พระองค์หนึ่งห้าพันเนี่ยพี่ขอซื้อเขาห้าหมื่นเขายังไม่ขายเลย พี่รู้ไหมเหตุผลของพระมันมีกว้างมาก
อืม
บางคนเขาบอกโอ้โห พ่อเราให้มาองค์หนึ่ง
อืม
พระไม่แพงองค์หนึ่งสามพันห้าพันพี่ไปขอซื้อเอาแสนหนึ่งเขาก็ไม่ขาย
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่มันเปรียบขึ้นมาเป็นราคาไม่ได้ เหตุการณ์นั้นๆมันไม่ได้อยู่ที่ราคาอย่างเดียวพระเครื่องมันมีเรื่องของความรู้สึกเข้ามาด้วย อยากให้พี่เข้าใจ นะอยากให้พี่เข้าใจนะครับเนาะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความสำคัญที่สุดคือ คนซื้อและคนขายโอเคก็จบ แค่นั้นเองนะครับเนาะ บางองค์ พี่ต้องดูด้วยว่าตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็ตั้งราคาให้ลูกค้าแหละลูกค้าก็โอเคเราก็ซื้อกันนะบางลูกค้าบางคนเขาก็รู้ราคาบางคนเขาก็เช่ามาแพงบางคนมันมีหลายอย่างพี่เอ้ยนะตั้งราคาด้วยบางอย่างเขาไม่รู้จริงๆเราก็ตั้ง
ใช่ ใช
ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องพูดคุยให้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ย
่
ความคิดเห็นตรงกันไหมตรงกันเราก็ซื้อขายกันนะครับแค่นั้นเอง
ใช่